สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องบริษัท IONQ นะคะ ตัวย่อ IONQ ค่ะ จากข้อมูลบทวิเคราะห์ที่เราได้มา ลองมาดูกันค่ะว่าบริษัทนี้น่าสนใจยังไง ก่อนอื่นเลย IONQ ทำอะไรนะคะ เขาพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวติ้งที่ใช้เทคนิคเฉพาะตัวเลยคือ trapped ion หรือการกักไอออนไว้
ครับ เขาเคลมว่าวิธีนี้มันทำให้คิวบิตหรือหน่วยประมวลผลควอนตัมเนี่ยแม่นยำขึ้น เสถียรขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้บริการพลังประมวลผลนี้ผ่านคลาวด์ที่เรียกว่า Quantum as a Service หรือ QaaS
อ๋อ ครับ
ซึ่งเขาก็จับมือกับคลาวด์เจ้าใหญ่ ๆ เลยนะคะ AWS Azure
Google Cloud ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ครบเลย
การทำความเข้าใจธุรกิจแบบ IONQ เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีควอนตัมเนี่ยมีศักยภาพเลยนะ ที่จะแบบพลิกโฉมอุตสาหกรรมได้เยอะมาก
จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็น AI การเงิน
การพัฒนายาใหม่ๆ หรือแม้แต่เรื่องการเข้ารหัสข้อมูลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่ตัวเลขกันบ้างดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ปี 2024 เนี่ย รายได้เขาโตถึง 95%
โห 95%
ค่ะ เป็น 43 ล้านเหรียญ แล้วก็ยอดสั่งจองใหม่หรือ Bookings เนี่ย พุ่งไปตั้ง 95.6 ล้านเหรียญนะคะ ดูเหมือนความต้องการจะเยอะมาก
ครับ ตัวเลขการเติบโตนี้ดูดีมากจริง ๆ ครับ
แถมยังตั้งเป้ารายได้ปี 2025 ไว้นะคะ 75-95 ล้านเหรียญเลยค่ะ
โห ก็คือคาดว่าจะโตเกือบ100%อีกปีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าเหรียญมันก็มี 2 ด้านเสมอเนาะ ในข้อมูลเดียวกันเนี่ย ก็ชี้ว่าบริษัทยังขาดทุนสุทธิหนักมากอยู่
อ๋อเหรอคะ ขาดทุนเท่าไหร่คะ
ปี 2024 ขาดทุนไปราวๆ 331 ล้านเหรียญครับ
ค่ะ
แล้วก็ขาดทุน EBITDA อีกประมาณ 107 ล้านเหรียญ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ คือมันก็เป็นธรรมชาตินะครับของบริษัทที่ทำ Deep Tech แบบนี้ ที่ต้องลงทุนเยอะมากๆในช่วงแรก ๆ แต่มันก็เป็นความเสี่ยงสำคัญเหมือนกันที่เรามองข้ามไม่ได้เลย
ชัดเจนเลยค่ะ คือโตเร็วมาก แต่ก็ยังขาดทุนเยอะอยู่ แล้วปัจจัยบวกอื่นๆล่ะคะ นอกเหนือจากเรื่องรายได้ที่โตเร็วแล้ว ในข้อมูลมีพูดถึงจุดแข็งอะไรอีกบ้างไหมคะ
จุดแข็งที่ข้อมูลระบุไว้ก็มีเรื่องเทคโนโลยี Trap Ion ของเขานั่นแหละครับ ที่ว่ากันว่ามีความแม่นยำสูง การเชื่อมต่อดี
อือฮึแล้วก็การมีพันธมิตรเป็นยักษ์ใหญ่คลาวด์เนี่ย ก็ช่วยเรื่องการเข้าถึงลูกค้าได้เยอะ
ก็จริงนะครับทำให้คนเข้าถึงเทคโนโลยีเขาง่ายขึ้น
ครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ สถานะการเงิน ดูเหมือนว่าเขาจะมีเงินสดในมือค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณ 600 กว่าล้านเหรียญ
โอ้ เยอะทีเดียว
ครับ เทียบกับหนี้สินที่น้อยมาก แค่ประมาณ 17 ล้านเหรียญเอง ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นกันชนที่ดีนะคะสำหรับการลงทุนวิจัยพัฒนาต่อไปได้อีกนาน
ฟังดูดีเลยครับ มีทั้งเงินทุน มีทั้งพันธมิตร แต่เมื่อกี้เราก็คุยกันเรื่องความเสี่ยงด้านการขาดทุนไปแล้ว แล้วมันมีประเด็นความเสี่ยงอื่น ๆ ที่น่ากังวลอีกไหมครับ ในข้อมูลที่ได้มา
มีครับ ประเด็นใหญ่เลยที่นักวิเคราะห์ในข้อมูลเขาพูดถึงกันเยอะ ก็คือเรื่อง valuation การประเมินมูลค่าบริษัท
ใช่ครับ มันสูงมาก สูงลิ่วเลย อัตราส่วนราคาต่อยอดขายหรือ PS ratio เนี่ย อยู่ในช่วง 100 ถึง 235 เท่า
โห100ถึง235 เท่า สูงมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ สูงมาก ๆ แปลง่าย ๆ ก็คือ ตลาดเนี่ยคาดหวังแบบสุด ๆ เลยว่า รายได้ในอนาคตของ IONQ จะต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดมหาศาลจริง ๆ ถึงจะสมเหตุสมผลกับราคานี้ได้
เข้าใจแล้วค่ะ คือความคาดหวังสูงมากจริง ๆ แล้วความเสี่ยงด้านตัวเทคโนโลยีเองล่ะคะ มีพูดถึงไหมว่าจะพัฒนาไปได้ตามแผนหรือเปล่า
มีแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงสำคัญอีกอย่าง คือความไม่แน่นอนว่า IONQ จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีไปถึงขั้นที่วางแผนไว้ได้ทันเวลาหรือเปล่า
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างระบบรุ่นต่อไปที่เขาตั้งชื่อไว้ว่า Tempo หรือ AQ64 อะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย คือการไปให้ถึงจุดที่เรียกว่า fault tolerance
Fault tolerance คืออะไรคะ
ก็คือระบบควอนตัมที่มันทำงานได้ถูกต้องแม่นยำจริงๆอะนะครับ ไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆ ถ้าจะนำควอนตัมคอมพิวเตอร์ไปใช้งานจริงในวงกว้างแบบที่เชื่อถือได้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ๆ ครับ การลงทุนใน IONQ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับการเดิมพันกับความสำเร็จของเทคโนโลยีในอนาคต ที่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะเหมือนกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ สรุปก็คือ IONQ เป็นเหมือนดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการ QaaS เลยนะคะ มีเทคโนโลยีเฉพาะตัว โตเร็วมาก เงินทุนก็หนาพอสมควร
ครับผม
แต่ก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่ข้างหน้า ทั้งเรื่องการทำกำไรให้ได้จริง ๆ แล้วก็การพิสูจน์ว่ามูลค่าที่ตลาดให้มาเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้ว
ถูกต้องเลยครับ ความท้าทายหลักเลยคือ จะเปลี่ยนศักยภาพทางเทคโนโลยีที่ดูน่าทึ่งมากๆเนี่ยให้กลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้อย่างยั่งยืนได้ยังไง แล้วก็เมื่อไหร่
อืม นั่นสินะคะ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะแล้วเราควรจะประเมินมูลค่าบริษัท ที่เทคโนโลยียังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ แบบนี้ ด้วยวิธีไหนดี
น่าคิดค่ะ
แล้วก็ถ้าวันหนึ่งควอนตัมคอมพิวติ้งมันใช้งานได้จริงอย่างแพร่หลายขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้ไปได้ขนาดไหน
เป็นคำถามที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะสำหรับประเด็นที่น่าจับตาในระยะสั้นๆ จากข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ ก็คงจะเป็นผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ที่กำลังจะประกาศเร็วๆนี้
ครับ ต้องดูว่าตัวเลขจะยังโตแรงต่อเนื่องไหม
ใช่ค่ะ รวมถึงความคืบหน้าในการพัฒนาระบบ Tempo แล้วก็ AQ64 ว่าไปถึงไหนแล้ว แล้วก็อาจจะมีข่าวการเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่หรือพันธมิตรใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือเปล่า
ครับ อันนี้น่าติดตาม
และเช่นเคยนะคะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เป็นการสรุปและวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมา ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะคะ
ใช่ครับ
การตัดสินใจลงทุนใด ๆ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดรอบคอบด้วยตนเองเสมอค่ะ